ที่เขาอ่ะ คนเขาเนี่ยนะ หาเงินเก่งจะได้กระจ่างรวยจะได้กระจ่างถ้าใจเงินบัดจ้างนี่นะ นั่นนะความชิบหายเกิดขึ้น คนเขามันต้องมีพ่องกะห้าทำตัวรวยพ่องแต่ช่วงที่ได้เงินมานักๆก็ทำตัวรวยสักพักหนึ่ง แล้วก็ทำตัวพอมีพอแดกแน่เพราะรู้สึกว่าใจเงินเป็นนักแล้วก็ทำตัวพอมีพอแดก จ่ายน้อยลงแต่ก็ยังดูดีอยู่อ่าแต่ถ้าเงินน้อยลง เฮ้ยไอ้ห่าชักใจเงินนักระเบยอ่ะทำตัวตุ๊กเหียก้าจัดมา ต้องทำตัวตุ๊กพ่องแล้วทำตัวตุ๊กมันเมิน เนี่ยคิงทำตัวตุ๊กมันเมินเงินคิงก็เหลือนัก อันนี้จาดหมารวยตึงวันมาจาดหมา หาจังเงา ตีเดียวอย่ามาแดกรวยตึงวันรวยตึงวันฮะ ใจเงิน แบบเศรษฐีตึงวันเนี่ยขี้ไปเหลือตัวใดขี้มีตัวใดก็หมด มาง่าวคนเอามันต้องรู้จักใจเงิน ใจเงินแบบรวยจำเป็นต้องใจเพราะสร้างภาพ ใจเงินแบบกลางๆเพื่อออมเงินใจเงินแบบตุกเนี่ยออมเลยอันนั้นหมายความว่าระวังเลยระวังอนาคตเลยอีกอะญาติหมาเข้าใจอ่ะ มาห้าหาดาไปนี่มันเดียวนี่เออ เออ